ไปคุณเข้าบ้านกัน
ค่ะ
อีหน้าด้าน กล้าดียังไงมายุ่งกับผัวฉัน เป็นแฟนเก่าก็อยู่ส่วนแฟนเก่าดิ เตือนหลายรอบแล้วใช่ปะ
แป้ง คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ฟังอะไรก่อนได้ไหม
ไม่ ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ก็เห็นอยู่ว่ามาด้วยกัน และฉันก็รู้นะ ว่าพวกแกสองคนน่ะแอบมีความสัมพันธ์กันลับหลังฉัน
คุณแป้งคะ คุณฟังพวกเราหน่อยนะคะ เรารู้ค่ะว่าเราเลิกกันไปแล้วไม่ควรจะมาเจอกัน แต่คุณก็รู้ว่าที่เรายังไปมาหาสู่กันเนี่ย มันเป็นแค่เรื่องงานจริงๆ มันเป็นเรื่องจำเป็น
ใช่ แป้งคือช่วยมีเหตุผลหน่อยได้ปะ
เหตุผลเหรอ ทำไมต้องมีเหตุผลด้วยอ่ะ ในเมื่อตลอดเวลาที่ผ่านมา แกก็รู้อยู่แก่ใจว่าจ้องแต่จะอ่อยผัวฉัน
เป็นไงบ้างโม ไหนดูดิ
เนี่ย ถ้าแบบเนี้ยลูกค้าจะโอเคไหมอ่ะ
นี่เอาแบบนี้เลยนี่ มานี้มานี่ไง แล้วก็ใส่ข้อความตรงนี้ไปสักนิดนึง นี่เห็นปะ เข้าใจปะ สวัสดีครับ อ๋อครับครับครับได้เลยครับได้เลยครับเดี๋ยวผมรีบไปครับ ครับสวัสดีครับ
มีอะไรเหรอ
อ๋อพอดีลูกค้านัดคุยด่วนนะเดี๋ยวทีมรีบไปก่อนนะ
ให้ไปเป็นเพื่อนไหม
ไม่เป็นไรโมทำงานที่เหลือเถอะเดี๋ยวทีมไปเอง
โอเค
นี่แกคิดจะอ่อยผัวฉันเหรอแตงโม
นี่คุณพูดเรื่องอะไรคะ ฉันไม่เข้าใจ
อย่ามาทำหน้าตาใส่ซื่อหน่อยเลย คิดว่าฉันดูไม่ออกเหรอ แค่มองตาแกก็รู้แล้วว่าแกยังอยากได้ดีมอยู่อะ ใช่ไหมล่ะ
คุณแป้งคะ ฉันกับดีมคบกันแค่เรื่องงานเท่านั้น ไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนค่ะ
นิสัยสันดานมารยาผู้หญิงอะ ใครมันจะไปไว้ใจได้
แต่ฉันว่าฉันคงไม่ทำสันดานเหมือนคุณหรอกนะคะคุณแป้ง
นี่อีแตงโมมึงด่ากูเหรอ ได้
เอาสิคะตบเลยถ้าคิดว่าคนอย่างฉันจะไม่ตบคืน ก็เอาเลยค่ะ เอาสิตบมา
ฝากไว้ก่อนเถอะมึง อย่าให้กูจับได้คาหนังคาเขาก็แล้วกันว่ามึงมาอ่อยผัวกูอีกอ่ะมึงเจอดีแน่
จะรอนะคะ ประสาท วันๆไม่ทำอะไรเอาแต่จ้องหาเรื่อง
แป้ง นี่คุณยังไม่สำนึกอีกเหรอ ว่าทุกวันนี้ที่เรามีเงินใช้โดยที่ผมไม่ต้องไปทำงานเนี่ยมันเพราะใคร ผมมีเวลาอยู่กับคุณได้เนี่ยไม่ใช่เพราะแตงโมเหรอที่เขาดูแลบริหารบริษัทให้กับเราเนี่ย คุณหัดมีความคิดแล้วก็โตเป็นผู้ใหญ่สักทีได้ไหมเนี่ย
นี่ยังจะเข้าข้างมันมากกว่าเมียตัวเองอีกเหรอทำไม ยังรักมันอยู่ใช่ไหมตอบมาดิว่ายังรักมันอยู่ใช่ไหม
ก็บอกว่าไม่มีอะไรไงคะคุณแป้ง ฟังเหตุผลหน่อยได้ไหมคะ
แต่ที่มาด้วยกันหมายความว่าไง
ก็เพราะว่ารถของเราไง นี่ถ้าเฮียหลอไม่บอกผมนะว่าคุณเอารถไปจำนำกับรุ่นน้องเขาเนี่ย ผมก็ไม่รู้หรอกว่าคุณเอาเงินไปจ่ายหนี้พนัน
คือ โอ๊ย หมดตัวทุกวันเลยกู ทำไมช่วงนี้โชคไม่ดีเลยวะ โอ๊ยเป็นหนี้อีกแล้วเอาไงดีวะเนี่ย โอ๊ย ทำไงดีวะ ซวยแน่เลยกู ได้การแล้ว ฮัลโหลพี่อู๋ ฉันมีเรื่องให้ช่วยอ่ะ ช่วยฉันหน่อยนะ ฉันเดือดร้อนอ่ะ นี่คุณรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ผมบอกแล้วไง ว่ารุ่นน้องของเฮียหล่อเพื่อนผมเนี่ยเขาบอกมา อ๋อ แล้วรุ่นน้องที่ผมพูดถึงเนี่ย ก็คือเฮียอู คนที่คุณเอารถคันนี้ไปจำนำไง ผมไม่นึกเลยนะ ว่าเมียคนที่ผมรักด้วยใจจริงเนี่ย จะมีนิสัยเป็นผีพนันแบบนี้ ทีแรกเนี่ย ผมก็ว่าจะไม่โกรธอะไรคุณมากหรอกนะ แต่ไอความนิสัยที่ไม่รู้จักโตของคุณเนี่ย มันทำให้ผมหมดความอดทนว่ะ แป้ง เราหย่ากันเถอะ
อะไรนะ อย่า นี่คุณพูดอะไรออกมารู้ตัวบ้างไหม
รู้ ผมรู้ตัว และที่ผมพูดออกมาเนี่ย มันก็คือความจริงว่าผมอ่ะขอหย่ากับคุณ
อ๋อ ที่อยากจะหย่ากับฉันน่ะ ก็เพราะว่าจะไปคบกับอีนางนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ดีมอ่ะเขาไม่กล้ากลับมาคบกับฉันหรอกค่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยมีแฟนแล้ว และที่สำคัญนะคะ แฟนฉันเขาก็เข้าใจดี ที่เราต้องมาเจอกันว่าเป็นเพราะเรื่องงาน ไม่เหมือนใครบางคนหรอกค่ะ
ดีมอยาก
อย่ามาแตะต้องตัวผม ผมตัดสินใจแล้ว
ได้ อยากจะหย่าก็หย่า แต่อย่าลืมนะ ว่าถ้าหย่าไปแล้วอะทรัพย์สินอีกครึ่งหนึ่งอะต้องเป็นของฉัน
แบ่งครึ่งก็ครึ่งไปสิ เพราะว่าไอ้ที่คุณจะได้เนี่ยมันก็แค่ไม่กี่ล้าน แล้วผมไม่เสียดายหรอกนะกับไอ้เงินแค่ไม่กี่ล้านเนี่ย เพราะว่าผมกำลังจะได้มากกว่านั้นอีก10 เท่า
10 เท่า
ใช่ค่ะ บริษัทของเรากำลังเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ และเราสองคนก็คงจะมีเงินต่ำๆก็100 ล้าน
อะไรนะ ดีมคือว่า
ไปซะ คุณไปเจอกับผมที่อำเภอ แล้วก็เซ็นใบหย่ากันซะเลย แล้วหลังจากนั้นนะคุณก็เก็บข้าวเก็บของแล้วจะไปตายที่ไหนก็ไป
ไม่นะฉันไม่อยาก
ไปแตงโม
ดีมฉันไม่อยากฉันรักคุณนะดีม ดีม กลับมาก่อน นี่เต็มไปหมดเลยอะ ทำไม อยู่ๆต้องมาจบแบบนี้ด้วย